สวัสดีค่ะนะคะ ตอนนี้คุณครูแม่เหมียวอยู่ที่ร้านหยังเกาะ ส้มตำมหึมา มหึมานี่คือคนขายมหึมาบ่ หรือคนหลายมหึมา
คนหลายมหึมา
เออ คนหลายมหึมากำลังตำหยังอยู่เนาะ จั่วๆ แท้
ตำลาวค่ะ ตำลาว
ครกจักบาทตำลาว
40 ค่ะ
40 บาท อันนี้คือเห็นตามเพจของเมืองสกลนครเนาะ ส้มตำมหึมาเนี่ยที่ตั้งอยู่ที่บ้านหนองปลาน้อยเนาะ ทางโค้งใกล้ๆ หยังของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพหนองปลาน้อยนะคะ บางมีหยังเกาะ จุดเด่นตรงใดเนาะ จุดเด่นของแม่ค้านี่ แม่ค้าสวยบ่ <laughs> เพราะว่าเอาของจริงตัวเนาะ เอาบางร้านเห็นบอกมีอันหนึ่งของเจ้าใส่ถุงบักใหญ่นะ ของมหึมานี่สิเฮ็ดแบบใด ใส่ถุงน้อยๆ บ่หรือจังได
ถุงน้อยๆ แม่ค้ามาด้วยใจ มหึมามาด้วยใจ
ฮะ
บ่มีอะไรเด่น มีแต่ด้วยใจ
มีแต่ด้วยใจบ่ ป้าด
40
ไก่ 50
มีหยังเมนูหยังแน่
เยอะเลย หลาย
เยอะเลย ที่ขายดีคืออะไร
ที่ขายดีคือทะเล
อ๋อ ทะเล ครูแม่เหมียวสิเอาตำทะเลเด้อมื้อนี้เด้อ ตำทะเล มีหยังก่อน แคบหมูต่างๆ เนาะ มีไข่ต้ม ขนมจีน มีข้าวต้ม มีผัดหมี่
ไก่ทอด
แล้วมีไก่ทอดบาดนี้ สัมผัสเบิ่งไก่ทอดนี่ ป๊าด หลายแท้ ขายดิบขายดี สุอันสุแนว ขาจูก็มี โครงไก่ทอด มีน่องทอด สะโพกทอด นู่น พูน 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 แผนกทอดอย่างเดียว อันไหนขายดีกว่าหมู่ในทอดนี่ ขายดีสุอันเนาะ
ทุกอย่าง
ทุกอย่างเลยนะคะ ทุกอย่างเลย ว้า ลูกค้าก็หลายแต่เบิ่งว่านี่ หนุ่มน้อยนี่มาซื้ออะไรครับ สวัสดีครับ
ซื้อน้ำจิ้ม
หนูมาซื้ออะไรลูก
มาซื้อส้มตำกับไก่ทอดค่ะ
มาซื้อส้มตำกับไก่ทอด ได้หรือยัง
ยังค่ะ
ยังครับ รอคิว ส้มตำหนูสั่งรสอะไรอะ
ตำซั่ว หนูซื้อตำซั่ว
ฮะ ตำซ่า บ่ ชอบบ่ หรือว่าคุณยายให้ซื้อ
ชอบ
อ๋อ หนูชอบ
ชอบกิน เพิ่นมาสั่งเอง
เพิ่นมาสั่งเองเพิ่นเลย เผ็ดไหมล่ะ ในเพจ ป๊าดเนาะ จิ้งหรีด เธอซื้อหยัง
ตำป่าค่ะ
ตำป่า ป๊าดเนาะ
อยู่ใกล้ป่ากินตำป่า
แม่นบ่ อยู่ใกล้ทุ่งก็ตำทุ่งนาเนาะ โอ้ย บ่มีตำทุ่งนาบ่
ตำหนองหาน
โอ้ โอ้ ค่ะ ค่ะ เนาะ อยู่ใกล้หนองหานต้องตำหนองหานแม่นบ่ อยู่ใกล้ป่าตำป่า เอาอีหลีได้ ตำทุ่งนา เธอก็เฮ็ดตัวแม่เนาะ ตำ เออ เอาทำได้แล้วก็ใส่ปูนาใส่อะไรเนี่ย เราก็ตั้งชื่อเอาแหละเนาะ แม่นบ่ ให้คนสนใจ
ทำ 50
เห็นบ่ล่ะ
ของบักแจ้ ทะเลพิเศษนะ
พิเศษ พิเศษเหรอ
เผ็ดเผ็ด
บ่ พอดี
เผ็ดเผ็ดโลด มันจังได้กำไรหมากพริก <laughs> แม่นบ่ บ่เอากำไรของพี่วะ <laughs> ไม่เอาสู้บ่
อนามัยลำบาก
โอ้ยเนาะ แม่นว่าซั่นแล้วครู เดี๋ยวสิไปแย่งมึงครกเพิ่นเด้อ แม่ค้าเนี่ยบ่ได้เซามือเลยเนาะ พู้นน่ะ โอ้ย หันแท้ เอ้า เป็นชื่อดังเด้ ในเมืองก็มาซื้อของเพิ่นได้ นี่เด้อ นี่เด้อ พู้นน่ะ หันจิกๆ อยู่พู้น จักฮ้ายจักว่าบ่มื้อนี้ ขายดีโพด ฮ้ายฮอดหมู่บ่มื้อนี้
ตามเขตนะ ใส่ถุงใหญ่ๆ
ฮะ
ละเฉพาะค่าถุงนะก็พอแฮง
เนาะ โอ้ย กำไรมันพออยู่ในถุงได้เนาะ มันสิขาดทุนได้เนาะ
จุก
เออ เดี๋ยวครูสิเข้าไปเบิ่งในใกล้ๆ เด้อ เบิ่งในครกเพิ่นบาดนี้
มาเลยค่ะ
มาเบิ่งใกล้ๆ ครกดูบาดนี้ โอ้ จั่วจั่ว ปลาแดกนัวหนองหานบ่นี่ ต้มเอง
ต้มเองค่ะ ปลาร้า
ปลาร้าต้มสุกเรียบร้อย โอ้ย อันนี้ตำยังคะนี่
อันนี้ตำทะเล
อันนี้ค่ะ ตำทะเล ตำทะเลก็ใส่อาหารเครื่องอย่างแน่เป็นหลัก มีกุ้ง มี
กุ้งหอยปูหมึก
เออ กุ้งหอยปูหมึก
ค่ะ
โอ้ย โอ้ย เอาเปิด เปิด เปิด เปิด
มาเปิดมา มาดู
โอ้ย ป๊าด โอ้ย แช่แข็งแช่เย็นไว้เรียบร้อย
มาค่ะ อันนี้คือทะเลสุก
ทะเลสุก โอ้ย เนาะ ขายดีก็คือตำทะเล แซ่บอีหลีคือว่าแหละเนาะ ครกจักบาทตำทะเล
100 ค่ะ 80
100 มี 80 อ๋อ มี 80 มี 100 ธรรมดา 80 บาท 80 บาท ผู้กินสามเทื่อ <laughs> โอเค โอเคนะ แม่ค่ะ อู้นะ อันนี้ 100 บ่นี่
ค่ะ
โอ้ กินจักคนละบาทนี่
100 เด้ นาง จักเม็ดเหรอ
อ้าว ของผู้บ่าวน้อยเพิ่นตำซั่วตำซ่าเพิ่นละบาทนี่ เออ
ลืม
เอาของหนุ่มน้อยนะ ของหนุ่มน้อยตำซั่วแล้วคิวเพิ่น ใส่พริก 2 เม็ด
ตำแบบไหน ตำใส่เจียวหมู
อ๋อ ขายดี ขายดี เอา ให้กำลังใจ รวยๆ หมานๆ คู่มื้อคู่มื้อเด้อ บ่ได้เซามื้อ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ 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 ให้ลูกค้าอุดหนุน เอาออนไลน์ทางใดล่ะ โทรสั่งได้ยังไง
เข้าไปตามในเฟซบุ๊กเลยค่ะ
เข้าตามเฟซบุ๊กเลย
มีเพจร้านส้มตำ
มีเพจอยู่ ส่งไกลสุดๆ ฮอดไสล่ะ
หนองปอน้อย
แค่หนองปอน้อยกับหนองแดงนี่เนาะ <laughs> ก็ในเมืองเราหาซื้อกินเองก็เด้อจ้า โอเค
อ๋อ ที่แม่จิ๊บสั่งอะบ่ ตำกุ้งนะนะ
จ้า โอเค โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
มีอะไรอีก